คลิปนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ Samsung A10 ชาร์จไม่เข้านะครับ ท่านไหนมาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอกำลังใจแค่คนละ1ไลค์พอเนาะนะครับ ความรู้ที่ได้ก็น่าจะใช้เป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาได้นะครับ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหามือถือรุ่นนี้นะครับ Samsung A10 เนี่ยเป็นรุ่นที่เราสามารถซ่อมเองได้ง่ายนะครับ สามารถแกะฝาหลังได้ ขั้นแรกก็ถอดถาดซิมครับ ตัวนี้ Samsung A10 ตัวนี้นะครับที่ดูชาร์จไม่เข้าเนี่ยเกิดจากตัวแผงก้นชาร์จหลวมนะครับ แผงก้นชาร์จหลวมก็คือเจ้าของเครื่องเนี่ยบอกว่า เล่นจนกระทั่งแบตหมดแล้วไม่สามารถชาร์จเข้าได้อีกนะครับ ถ้าอาการนี้สาเหตุวิเคราะห์ได้ง่ายมากเลยก็คือถ้าชาร์จเล่นจนหมดแล้วแบตหมดแล้วชาร์จไม่เข้าเนี่ยอันนี้ก็คือเกิดจากตัวแผงก้นชาร์จนะครับ ทีนี้ผมลองเช็คเบื้องต้นก็คือตรงแผงก้นชาร์จมันหลวมนะครับ อาจจะทำให้ขั้วของชุดก้นชาร์จเนี่ยเสียหายนะ เพราะว่าเวลา ถอดสายชาร์จเข้าออกเนี่ยส่วนใหญ่คนจะชอบโยกกันนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ง่ายสุดก็คือเราจะเปลี่ยนแผงชาร์จตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าซ่อมใหม่ก็ยังไงต้องได้เปลี่ยนอยู่ดีนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนนะครับ หลังจากเราสั่งอะไรมาก็แกะฝาหลังออกแบบนี้ครับ จากนั้นถอดตัวลำโพงล่างออกนะครับ ตัวครอบลำโพงล่างแบบเนี้ย นะครับ ก็จะมีน็อตประมาณสัก 6-7 ตัว ครับ ก็คลายน็อตออกทุกตัว ตรงแผงครอบใหญ่ตรงนี้จะมีลำโพงของชุด Samsung A10 นะครับ ถ้าลำโพงขาดเนี่ยแล้วก็แค่เปลี่ยนชุดนี้นะครับ ซึ่งการซ่อมก็ไม่ได้ยากนะสำหรับ Samsung A10 รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาในลักษณะเหมือนกับพวกมือถือ Oppo Vivo เลยสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปยกจอ ถ้าเป็นพวกA7 พวกนั้นนะครับ พวกหลายๆรุ่นเนาะนะครับ ของ Samsung ส่วนใหญ่จะได้ยกจอนะครับ อันนั้นถ้าซ่อมแบบนี้นะครับ จะถือว่าเป็นงานใหญ่เลย นะครับ ราคาซ่อมจะแพงมากนะ แต่อันเนี้ยมันแกะฝาหลังได้ แล้วก็ถอดไม่ยากนะครับ เนี่ยหลังจากเราถอดน็อตออกเสร็จก็งัดตัวชุดลำโพงตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยครับจะเป็นชุดนี้ เนี่ยลำโพงตัวใหญ่ที่ผมว่าอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าลำโพงขาดก็เปลี่ยนตัวนี้เลยครับ แผงนี้เลยนะ มันจะมีแผงนี้ขายเลยนะครับ ส่วนชุดแผงก้นชาร์จจะเป็นตัวนี้นะ เราก็ทำการ เอาแผงตัวใหม่มานะครับ นี่แผงลำโพงตัวแผงชุดก้นชาร์จตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Samsung A10 แล้วก็สั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตัวหนึ่งก็300กว่าบาทนะครับ ชุดแผงก้นชาร์จ Samsung A10 เนี่ยครับ เราสั่งมา ก็แค่แกะตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ งัดตัวสายแพรออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแพรตูดชาร์จวิ่งขึ้นไปหาแผงวงจรหรือแผงบอร์ดด้านบนนะครับ ส่วนเส้นสีดำตรงนั้นเป็นสายแพรจอนะ ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ อีกอันนึงก็คือสายสัญญาณนะครับ นี่ตัวนี้สายสัญญาณงัดขึ้น งัดให้หลวม งัดออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการงัดแผงวงจรตัวนี้ขึ้นมา โอเค นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีสายสัญญาณ2เส้นเห็นไหม นะครับ เนี่ย นะครับ โอเค ก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่ใส่แทนลงไปทีนี้ ตัวใหม่กับตัวเก่าก็เหมือนกันเป๊ะนะครับ โอเค ก็แค่เอาวางลงตำแหน่งเดิมนะครับ จากนั้นก็ใส่สายแพรคืนนะครับ จากนั้นก็ประกอบคืนก็ถือว่าง่ายนะสำหรับการซ่อมมือถือรุ่นนี้นะครับ สายสัญญาณนี่ต้องใส่ให้แน่นทุกตัวนะครับ ถ้าใส่ไม่แน่นนี่มือถือท่าน สัญญาณเครือข่ายไม่มีนะครับ จะมองเห็นแค่ซิมนะครับ แต่คลื่นจะไม่มี ดังนั้นมือถือท่านไหนที่ สัญญาณอ่อนลองเช็คตัวนี้ครับ สายสัญญาณตัวนี้หลวมไหม บางทีเครื่องผ่านการเปลี่ยนจอมานะครับ ผ่านการซ่อมมาช่างเขาอาจจะใส่ไม่แน่นเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเครือข่ายของเรามันไม่สามารถรองรับเครือข่ายได้นะครับ หรือคลื่นไม่มีอ่ะนะ ดังนั้นก็สามารถเช็คได้เองได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ หลังจากเราใส่สายสัญญาณเสร็จสายแพรตูดชาร์จเสร็จที่แผงตูดชาร์จตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาชุดครอบลำโพงหรือตัวลำโพงเนี่ยมาใส่ จากนั้นก็ขันน็อตอัดคืนให้แน่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเช็คการชาร์จนะครับว่า หลังจากเราเปลี่ยนแผงวงจรแล้วเนี่ยนะครับ มันชาร์จเข้าได้ปกติไหม เนี่ยครับ ตอนนี้ขึ้นละนะครับ ตอนแรกเสียบเข้าไปนิ่งเลยนะครับ ตอนแรกเสียบเข้าไปนิ่งเลย หลังจากเราเช็คแล้วโอเคก็ขันน็อตครับ อัดให้แน่นทุกตัว น็อตตัวนี้นะครับ เราสามารถใส่สลับก็ได้นะครับ ใส่สลับก็ได้ แต่ก็มีแผงด้านบนนะ ที่เป็นน็อตตัวเล็กนะครับ ถ้าน็อตตัวเล็กก็ต้องดูน็อตนะ แต่มันจะไม่มีผลเหมือนกับ iPhone นะครับ ถ้า iPhone เนี่ยใส่น็อตสลับนี่ก็เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่า iPhone มันจะมีตัว IC ที่อยู่ใต้รูน็อต โอเค ก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ Samsung A10 เนาะนะครับ ในกรณีเราใช้ไปนานๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ แผงตูดชาร์จเรามีปัญหานะครับ เราก็สามารถซ่อมเองได้ง่ายๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจนะครับ ขอแค่คนละ1ไลค์พอนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ เดี๋ยวผมลงคลิปก็จะเด้งไปแจ้งเตือนท่าน ท่านก็จะได้มาดู การดูเป็นการเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองครับ แค่เวลาไม่ถึง10นาทีเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้รู้เรื่องหลายเรื่องขึ้นมาอีกนะ ดังนั้นก็ฝากสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ความรู้มันมีเยอะครับ แต่ว่าเราพร้อมที่จะรับมันไหมเท่านั้นเอง นะครับ โอเค ตอนนี้แบตมันหมดจนกระทั่งเครื่องดับนะครับ ดังนั้นเราต้องรอให้เครื่องมันกระตุ้นขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะทำการใส่ฝาหลังเลยนะครับ วิธีการใส่ฝาหลังนะ ดูเทคนิคการใส่นะครับ วิธีง่ายๆสุดเอาด้านบนใส่ก่อนแบบนี้นะครับ เอาด้านบนใส่ก่อน เพื่อให้มันเข้าล็อกก่อน นะครับ จากนั้นกดท้ายนะครับป้าบเข้าไป นะครับ แล้วค่อยไล่ขอบเนี่ย วิธีการใส่ฝาหลังแบบง่ายๆนะครับ โอเค อันนี้คือลักษณะการแก้ไขปัญหามือถือ Samsung A10 ชาร์จไม่เข้าเนาะ นะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง ก็มีบางเครื่องนะครับ โดนน้ำมาชุดแผงก้นชาร์จก็เกิดการช็อต ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ในการซ่อมก็คือต้องเปลี่ยนตัวชาร์จใหม่ นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่มาดูนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ